โดยเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นายแพทย์จเด็จนะคะธรรมทัศน์อารีค่ะ เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ หรือว่าสปสช.ก็ได้มีการกล่าวภายหลังการประชุมนะคะ คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ หรือว่าบอร์ดสปสช.นะคะ ถึงความคืบหน้าค่ะ การประชุมคณะคณะทำงานเพื่อหารือถึงโครงการที่เรียกว่ามะเร็งรักษาทุกที่หรือ Cancer Anywhere ค่ะ ว่าตนเนี่ยเพิ่งได้เซ็นลงนามไปเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา เท่าที่ทราบก็คือไม่เกินวันที่ สิบ มกราคมนะคะ ก็มีการเริ่มประชุมค่ะ โดยสปสช.ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพูดคุยนะคะ ในการประชุม ผู้บริหารก็ได้พูดคุยกันนอกรอบว่าคณะทำงานเนี่ยควรจะมีข้อเสนอกลับมาภายในวันที่ สิบห้า มกราคม หากมีอะไรที่เกี่ยวข้องหรือต้องการสื่อสารเนี่ยก็ต้องสื่อสารกันต่อไปนะคะ นายแพทย์จเด็จกล่าวว่าในเรื่องของมะเร็งรักษาทุกที่เมื่อถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งไปรับบริการที่ไหนที่มีความพร้อม เราจะได้รับบริการทั้งโรคมะเร็ง แล้วก็โรคแทรกซ้อนอื่นๆด้วยนะคะ เดิมด้วยความคิดที่ว่าอยากจะใช้งบที่ดูแลเฉพาะโรคมะเร็ง แต่ถ้าไม่ใช่โรคมะเร็งที่มีวัตถุประสงค์เนี่ยอยากให้รักษาตามระบบ แต่จากข้อเรียกร้องของโรงพยาบาลค่ะ ที่ให้บริการผู้ป่วยมะเร็งก็เห็นว่าผู้ป่วยมาแล้วทำไมจะต้องไปรับบริการโรคอื่นอีกที่หนึ่งด้วยนะคะ ผมก็คิดว่าเป็นข้อดีสำหรับประชาชน ต้องขอบคุณโรงพยาบาลที่อยากให้บริการเรื่องงบประมาณเนี่ยก็ไปตามจ่ายไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เรื่องนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่ให้เบิกเข้ามาทั้งหมดนะ ในช่วง สาม เดือนนี้ก็ต้องการดูระบบก่อนหากพบว่ามีประโยชน์และก็เป็นเรื่องที่ดีเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะในการที่จะใช้ระบบนี้ต่อไป เพียงแต่ว่าในอดีตย้อนดูยอดที่จ่ายการรักษาโรคที่ไม่ใช่มะเร็งเนี่ยอาจจะมากกว่ายอดจ่ายโรคมะเร็งก็เลยมีความกังวลนะคะ ตอนนี้ตั้งต้นกันใหม่ยืนยันว่าประชาชนที่วินิจฉัยป่วยเป็นโรคมะเร็งไปรับบริการที่หน่วยบริการแล้วมีการรักษาที่ไม่ใช่โรคมะเร็งด้วย หน่วยบริการก็จะต้องมาเบิกได้นะคะ เบิกจ่ายได้ที่สปสช.ไม่จำเป็นที่จะต้องขอใบส่งตัวเพื่อยืนยันว่ามีหน่วยอื่นมาจ่ายนะคะ โดยเลขาสปสช.ก็ยืนยันนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่บอกว่า สาม เดือนเพื่อให้มีคณะทำงานมาช่วยดูเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ปัญหานี้อย่างเดียวนะ ยังมีเรื่องของยา เช่นยาที่ไม่ได้อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ แล้วก็ปัญหาที่อื่นๆนะคะ แต่ต้องการที่จะดูให้ทุกระบบ สปสช.ก็ยังมุ่งมั่นว่าโรคมะเร็งเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ แล้วก็โรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่ล้มละลายได้ ก็ได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วตอนนี้ก็ใช้ระบบเดิมนะคะ ไม่ต้องมีใบส่งตัว ก็สามารถที่จะเบิกเงินได้นะคะ แล้วก็ได้คุยกับผู้บริหารโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาอาจจะมีความกังวลนะคะในเรื่องของโรคแทรกซ้อนค่ะ ว่าถ้าไม่มีใบส่งตัว สปสช.ก็จะไม่จ่ายนะ แต่ขอยืนยันว่า จะต้องจ่ายไปก่อนไม่ต้องรับใบส่งตัวนะเมื่อส่งเบิกมาก็ไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องมีใบส่งตัวเท่านั้นจึงจะจ่ายนะคะคิดว่าหลักปฏิบัติก็คือไม่ต้องใช้ใบส่งตัวนั่นเองนะคะถามว่าเครือข่ายโรงพยาบาลนะคะกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยหรือว่า ยู ฮอสเน็ต เนี่ยก็ต้องออกมาประกาศนะคะเรื่องที่ไม่ได้ใช้ใบส่งตัวหรือไม่นายแพทย์เสด็จกล่าวว่าตนเนี่ยก็ได้ทำหนังสือไปแล้วนะคะแล้วก็หนังสือเนี่ยก็เวียนไปยังหน่วยบริการต่างๆโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ก็ได้กระจายหนังสือไปแล้วด้วยเช่นกันนะคะซึ่งก็มีคำถามกลับมาอีกว่าในอีกสามเดือนเนี่ยจะกลับไปเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะจะเกิดความวุ่นวายตนก็ออกหนังสือย้ำไปแล้วว่าไม่ใช่ที่จะต้องมีสามเดือนแต่เพราะต้องการที่จะแก้ปัญหานี้ด้วยนั่นเองนะคะยืนยันว่าเอาประโยชน์ของผู้ป่วยเป็นหลักนะคะในตอนที่ประชุมคณะกรรมการหลายคนก็ย้ำว่าอยากจะให้มองประโยชน์ของผู้ป่วยไม่ใช่เรื่องประโยชน์ของผู้จ่ายอย่างเดียวค่ะ